ครับผมสวัสดีครับ อยู่ในรายการพูดไปเรื่อยอีกแล้วครับ วันนี้ก็ จะพาไปดูอ่า park สเก็ตบอร์ดที่ธรรมศาสตร์ หรือว่าสนามแหละ สนามสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเป๊ะ เดี๋ยวอ่าเราไปเจอที่นู่นเลยทีเดียว นะจ๊ะ ครับผมแล้วตอนนี้ก็กำลังออกกันแล้วนะครับกำลังขับรถละเดี๋ยวขอขับรถแป๊บนึงเดี๋ยวไปเจอกันที่ธรรมศาสตร์เลยเจอกันที่สนามเลย Let's go แล้วเราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อย นี่ดู ชาวแก๊ง เพิ่งมากันสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ คนนี้มาก็เจอคนนี้ด้วยสวัสดีครับโย่สวัสดีครับ ก็จริงๆก็มาเล่นได้ทุกคนนะที่นี่ อยู่ใน ในตัวธรรมศาสตร์เลยโคตรเบิ่มอ่ะ เบิ่มจัด เพราะนั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ต่างๆนานานะจ๊ะ อ่านี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในสนามทั้งหลายแหล่ ทุกคนเล่นได้หมดเหล็กบล็อกเอย อ่า ramp มี ซิงซิง แล้วก็ slappy มี อ่านี่ดูตามสบาย เลียวอ่าพีระมิด ขอบ curb ramp ทั้งหลายแหล่อันนี้เป็นตัว U ramp มาแหละเหมือนเหมือนกัน ข้างบนนี้ก็ส่วนมากก็จะเอาไว้แบบเล่นเกมสเก็ตกันนี่ ซะส่วนใหญ่ตรงนี้ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยมาดูพวกพี่เขาเล่นใหม่ ก็มาเล่นสเก็ต อยู่ดีๆก็ได้ถ่ายงานเฉยเลย นี่กางเกงทุกคน ไปตามกันได้นะนี่เดี๋ยวบอกช่องทางไม่แพงด้วย นี่ตากล้องเรา ตากล้องเรา อันนั่นแหละเดี๋ยว <coughs> บอกพิกัดกางเกงให้ก็ไปตามกัน ได้เลยเพราะว่าราคามันก็ ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นสำหรับผมนะเออก็ทุกคนซื้อใส่ได้ชิลมาก นั่นแหละไปถ่ายงานก่อนแล้วมาถ่ายใหม่ นี่นะครับ เย็นๆก็จะคึกคักหน่อย มาเล่นยังไงก็เจอคนเล่นแน่นอน อ่า yes yo Yahoo yes ว้าว อันนี้เอาอันนี้เอา ว้ เออทุกคนผมลืมบอก ก็คือใครเอามอไซค์มาก็สามารถจอดโซนนี้ได้นะหรือว่าจะจอดด้านหน้าก็ได้อ่า ใครหิวน้ำหิวอะไรก็ก็มาซื้อได้นะครับ อ่าในทางเข้า เนี่ยครับถ้า ใครมาก็มอไซค์เนาะก็จอดแถวนี้ได้เหมือนกัน จบตรงเมื่อกี้ก็เดินตรงมาหน่อยนะครับก็จะเป็นอ่า มีพูลให้แทงแน่นอนอ่าของกิน แล้วก็พวกอ่า น้ำห้องน้ำเออห้องน้ำใช่ นี่ก็ ใครอยากต่อยก็มาต่อยได้เนี่ย ห้องน้ำชายอ่านี่ห้องน้ำชาย อันนี้ห้องน้ำหญิง อ่า นี่นะครับมีครบหมด barrier ก็มีให้เล่นนะ handrail step มี มีหมด นี่ของจริงนี่ของจริงของจริง kickflip kickflip สวัสดีครับ kickflip kickflip เร็วทำช่องอยู่เร็ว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  นั่น อีกทีไหม อีกทีไหม
เมื่อกี้ผิดวิธี
เมื่อกี้เป็นวิธีเหรอ ได้เหรอโอ้ นี่มันต้องงี้มันต้องงี้แน่นๆว้าว ว้าว สวัสดีครับ อ้า ไปแล้วจังหวะนี้ ยา นี่หมุนแผ่นโชว์ไปหนึ่งที เอาจริงวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็มาให้ดูแบบว่า บรรยากาศ ที่ธรรมศาสตร์เนี่ย ไม่มีอะไร มาดูบรรยากาศมาดูแบบเออเขาเล่นกันยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย เออก็ นั่นแหละอย่างที่บอกก็ทุกคนก็มาเล่นได้ ทุกคนที่นี่ก็แบบว่าเป็นมิตรหมดเออดู อีกสองนาทีไฟปิดแล้วที่นี่จะปิดอ่าสามทุ่ม เป๊ะๆแต่ว่าตอนแรกโหเกือบสี่ทุ่มอ่ะเออตอนนี้ปิดสามทุ่มแบบเป๊ะแบบเป๊ะเลยอ่ะแบบคือไม่มีเลท ใช่ก็นั่นแหละใครจะมาก็มาเล่นได้ที่เนี่ย ตั้งแต่เช้ายันสามทุ่มเวลาถึงสามทุ่มเป๊ะ ใช่ และแล้วไฟก็ปิดเป็นที่เรียบร้อย นั่นแหละก็ตามอย่างที่บอกในคลิปนะจ๊ะ กลับบ้านแล้วเรียนที่บ้าน